สวัสดีนะครับ พบกับรายการ GamerFusionbase นะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับเกม Dark Souls สอง โอ้ย โดนหมากัด เอ้ย ผิด โอ้ย อะไรวะเนี่ย โอ้โห เละ เละ เดี๋ยว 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 ตั้ง โอ้ ล็อกเป้าก็ได้ อ่ะ ตีผิดเหลือเกิน แหม ตัวละครเราก็ช่างนะฮะ ช่างกวนตีนนะฮะ เอ้ย เอา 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 ระเบิดเองสมหน้า อืม เอ๊ะ ทำไมเป็นไรวะเนี่ย ตีไม่โดนเลย หมามาครับ หมามา หมามา โอ้ย โดนแย่อีกแล้ว น่ารำคาญจริง ตายซะ ตายซะ มา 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 อืม เก่งกับหมาอยู่แล้วครับผม มา มา ไอ้อ้วน แหม ว่าแล้วว่าต้องมียกสอง ขอสองทีบ้าง อ่า มา มา อุ้ย สมหน้า วาย <laughs> โดนระเบิดอีบ้าเอ้ย มานี่ เงียบ ไปลุยกันเลย อุ้ย เฮ้ย โห ห้าตัวจริงด้วย ไม่น่าเลย ไม่น่าเลยฉัน ออกมาไหมเยอะ ออกมาทำไม ออกมาทำไม อืม เสร็จตัวหนึ่งแล้วเราก็ต้อง เฮ้ย อืม อืม อ่ะ ออกมาแค่สองตัวครับ แต่ไอ้ตรงเนี้ยห้าตัวของจริง เราก็ไปสู้กันที่เดิม มา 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 บอกแล้วว่าสู้ได้ โชว์ พวกนี้อ่อนนะฮะ ผมก็ อืม เกือบ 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 เก๋าเหรอ เจ๋งเหรอจ๊ะ ฮะ จะบวกกับพี่ เอ่อ มีสองทางให้เลือก แม่งไปบรรจบทางเดียวกันครับ ผมขอเลือกเจอก่อนดีกว่าฮะ นั่นไง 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 เฮ้ย มา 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 ไอ้นะ กระโดดตาม มีกระโดดตามนะฮะ หลบ อ่า อืม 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 โอ้โถ ระดับเราแล้ว ตีแรง ผมว่าแป๊บนึงนะ ขออนุญาต จะถึงบอส ผมว่าควักโล่มาใช้น่าจะ เอ้ย ใหญ่ไป ไม่เอา แหม ยิงได้ตามสะดวกชุดเดิม กระโดดตามอีกแล้วนะ เรา หืม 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 นี่ นี่ นี่แน่ <laughs> นี่ เดี๋ยว อะไร อ่ะ มานหมอก ไป ผ่านทีเถอะ โอ๊ย หืม กัน กันพลาด อ่า บีบก่อน ขอบีบก่อน ยังไงเราก็ต้อง โอ้ย เคยมาแล้วครับ ทีหนึ่งเหมือนเดิม <laughs> ผิดแผนไปนิด อ้าว ล่วง รอ รอ รอเขาโดดขึ้นมาใหม่ ไม่ต้องไปเต้นตามเขา ไม่งั้นจะเจอสามลุมแน่นอน โดดมาแล้ว อุ้ม หันกลับไปการทาน อืม เฮ้ย อย่าฟาดดิ เฮ้ย ใจเย็นๆ ใจเย็นๆ อืม โอ้ย หน้าสั่น โอ้ย อืม อืม โอ้ย เซ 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 เดี๋ยว รีบตั้งตัว รีบตั้งตัว ยาฮิม ยาฮิมตายแล้วครับผม ยาฮิม เอาละครับ พวกเขามาแล้ว มากันแล้วอีกสองตัว รอมันโดดขึ้นมาก่อนครับ แล้วเราค่อยลง ไป เฮ้ย อื้อหือ ว่าหลบพ้นแล้วนะ เก็บของก่อน โอ้ย ตายเลย ปะโถเอ้ย ไม่น่าประมาท ผมว่าผมเปลี่ยนกับชุดเดิมดีกว่า น่าจะ work กว่าเยอะนะฮะ นี่ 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 กวนตีน ไอ้นี่ไม่ฟาดอีกอะ นะ ม่าน ต้องให้เขา ตายด้วย อ้าว ไอ้บ้าเอ้ย เอ้ย ชาร์จอะไร ชาร์จอะไร แฮ่ จะจับเราละสิ โอ้ย เก่งเหรอจ๊ะ คิดว่า ฮะ เฮ้ย โอ้ มีชาร์จ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตบ อืม มานี่ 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 เรื่อยๆ เรื่อยๆ เอ๊ะ ตาเอ๋ โอ้ยยังโดนอีก อืม ไป เอาไปลุยบอสเลยครับผม มอนข้างหลัง ช่างมัน ไว้งั้นแหละ ขี้เกียจสู้แล้ว สู้บอสก็เหนื่อยแล้วนะฮะ เอ้ย อื้อหือ มาถึงมันทุบ มันทุบเหรอจ๊ะ อืม อืม อ้าว เวียง ล่วง ล่วงเอง ชิบ ชิบเป่งละ มันจะขึ้นมากวาดเราแน่ๆ โอ้ย ไม่โดนจ้า โอ้ย โอ้ย แบน โอ้ย อะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะ มันไม่ใช่แล้ว มันไม่ใช่แล้ว ไอ้ ไอ้ไม้ก๊อฟ กินก่อน กินก่อน ไปไหนแล้ววะ เชี่ยแม่งร่วงอีกแล้ว จะขึ้นมาแล้วก็ฟาด สายฟ้าฟาดเราแน่นอน ขึ้นมา ขึ้นมา เออ มา มา เราก็มายืนตรงที่กว้างๆได้แล้ว พอโอ้ พอเธอทาน ทุบอยู่นั่นแหละ เฮ้ย อืม หลบได้โว้ย มา อืม ตัวนี้เหมือน เหมือน เหมือนจะแพ้สายฟ้าเกาะทองครับผม อ๋อ ฟาดเลย ฟาดเลย อ้าว เหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยแล้ว เดี๋ยว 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 ปั๊มเลือดก่อน ตายแล้วหนึ่งตัว เดี๋ยว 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 พาต้องผ่านไปให้ได้ ปิ้ว แบะ เอ้ย อือหือ อือหือ หลบ กิ้ง กิ้งสองที ช่างมัน สตามิน่ารีได้ เอ้ย อืม เดี๋ยวนะ ลากเขามาอยู่ทางเดียวกันหน่อย แล้วก็พร้อมเล็ง อืม อืม เดี๋ยวแยกกันสิ โอ๊ย อือหือ อือหือ พร้อม พร้อมเพียงนะท่าน่ะ หืม เฮ้ย โห อืม อุตส่าห์จะปั๊มเลือด โถ่เอ้ย โอ้ย เขาก็จะเข้ามาใช้ท่า เอ้ย อ้าว ทำไมท่าไม่เหมือนกันวะ เชียละ โอ้ย เฮ้ย ไม่ ไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลย เฮ้ย อือ อือ มันไม่มีวิธีที่แบบเฮ้ยลอง เรียกพวกดูดิ เดี๋ยวผมว่าผมต้องเรียกพวกแล้วล่ะ ตานี้น่าจะโอเคขึ้นนะไอ้บอสบ้านนั่นมันต้องตายอะไม่งั้นผมไปต่อไม่ได้ไปต่อไม่ได้ อืมอืม ไม่มีใครสลักชื่อไว้หน้าห้องเลยอ่ะ ตรงนี้ไม่มีเลย ไม่มีจริงๆด้วยนะเฮ้ยเดี๋ยวนี่ไง โอ้วิญญาณมาเลยช่วยช่วยผมด่วนครับผม อ่า <laughs> นั่นมาแล้ว แจ่มจริงๆอ่ะ ไป ลุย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 บอสอย่าหิมอย่าหิม เฮ้ย มาถึงก็ฟาดฟาด โอ้ยยังโดนอีก โอ้ยอย่าขวางสิวะ บ้า โอ้ยอย่าอย่าแทงเยอะโอ้โหมันกวาด เออรอดโว้ยมามาโดนซะ ยิงยิงมันยิงมันเออ อย่าอยู่ตรงนั้นอย่าอยู่ตรงนั้นเดี๋ยวแม่งขึ้นมาฟาดนั่น อืม อ๋อโอ้ยแบะ เดี๋ยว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  กินก่อนกินก่อนหาจังหวะกิน ให้ข้างบนเขาล่อกันเองครับผม เรามาเอาตัวล่างอย่างเดียว อ่า เดี๋ยวจะกวาดอีกรอบนึงแหมจำได้ อยู่ชิดๆเขาไว้ครับอืม อืม เราหลบได้ครับผม เรามี skill หลบอยู่ เฮ้ยโอ้มันเอาลงมาแล้ว ช่วยเขาตีตัวนู้นก่อน ตายครับ partner ผมตายแน่เลยครับ เอื้อเอื้อ เฮ้ย นั่น partner ผมหลุด โอ้ย เอ้ยเหลือตัวเดียวแล้วขอบคุณมากครับที่อุตส่าห์ตอดให้เชี่ยแล้วกูจะตายเองแล้วเนี่ย เออ ช่วยเดินให้มันเร็วๆหน่อยได้ไหมเนี่ย เลือดค่อยๆเพิ่มนะ อืม สู้ๆครับผม ตัวผมตอนนี้ต้องพยายามด้วยตัวเองแล้ว partner ไม่อยู่แล้วจ้า อืม จำได้ว่ามันจะตวัด ตวัด ตวัดเหรอ เอ้ย นั่น เหลือตัวเดียวแล้วง่ายครับ ง่ายครับผม บางทีก็เราก็ต้องหาคนช่วยฮะ เกมนี้ คนเดียวนี่ยาก ยากจริงๆ บาดเยอะไปแล้วนะ ยาฮิม เอ้ย ไม่ใช่ ลิเซ่ โอ้ย โอ้ย หลบผิด ขอโทษด้วย แค่ครั้งเดียว เท่านั้นแหละ ไม่มีแล้ว เติมเลือด เฮ้ย หลบพ้น หลบพ้น ไม่ต้องมาข้างอีตอนท้ายเลย ตาย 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 ตายเถอะนะ มีความสุขกว่าเยอะ ตายอ่ะ ไม่ต้องมากันประตูแล้ว โอ้โห ตายแล้วเว้ย โอ้ เหนื่อย ไอ้สามตัว สามหนุ่มสามมุม ซีซั่นสอง <laughs> เอาครับ รู้สึกว่า ไม่มีทางไปต่อแล้ว ไม่มีทางไปต่อแล้วจริงๆหรือนอกจากทางนั้นน่ะ งั้นผมขออนุญาตแป๊บนะฮะ Illusion อะไร Homeward Pale เดี๋ยวๆผมว่า มีวิธีแหละ เพื่อที่จะกลับบ้านอย่างปลอดภัยนะฮะ <laughs> อ่า ครับ มาถึงแล้วก็ ฝากกันเท่านี้ครับ เออ คลิป Dark Souls เนี่ยผมก็จะมาทำเรื่อยๆนะ แต่ว่าจะมีช่วงหนึ่งที่ผมไม่อยู่ก็ นั่นแหละ ก็จะอัพอัพทิ้งไว้ให้ดูกันนะฮะ โอเคครับ ตอนนี้ก็กลับตัวขอลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม